ครับผมสายันครับวันมมนี้เราจะมาบึงจอน,นี่ฟาร์มสเตย์ครับย่ำคืนครับสามสุ่มครับเพิ่นเมย์จะมุดอย่างไครับคำมอยข,ของครับ <c oughs> <c oughs> เอ้ากูต้องกับว่า โอ้สุดยอดครับนี่ครับคนดังเยหปยังครับไอ้ไก่เสียงตาสายครับเฮ้ยคัวนนาก็เปิดหันอาหารของของยังลาซาาบรผมซื้อมาซาซิปอ่นก็ได้สองรอยครับโอ้ยคนนีก็ปิดเดือโอ้รพงเสียงตามสายบ่ครับไอ้ไก่ส่วนโต๊นังโอ้ มันยังเป็นคนหลายครับไม่นหมืนเป็นสีของเขาเลยวรอกผ่านไก่ากาแฟาไอติมก็มีบรบรยากาศครับโอ้ระวงังหมื่นหัวสักบรรยากาศายังเคลื่อนครับขอฟ้า สุดตรงไหนไม่รู้แต่ตะวันขึ้นที่อุบลราชธานีครับตรงนั่งเดินอินเทอร์เน็นตมีสิ่งสารความบรรยากาศดีครับคบเขียดตรงนี้ก็ต้องสังไม่ครับมันจะหมืดเน่ยห้าอย่างไปมันแข็สมืดแน่มาเห็นีนตรง บรรยากาศตรงไหนตรงหน้าครับมองยางมึงครับนี่ครับไปมาโอ้มาเลยครับอุบลราชธานีครับก็ดำหน้าอย่างนี้อยู่นี่นี่ครับจะเหมือดแน่มากข้เงบนบรรยากาศดีครับเป็นสลาสลานั่งมองนี้เป็นเป็นอุซ่าระวะมันเหมือดแน่ครับเขากําลังติดหลอดไฟอยู่ตอนนี้ไอ ไอ้ไก่เพิ่งกําลังมาติดเกิดเสียงครับเป็นแรนมาของเจ้าหนี้เมื่อป่าครับตัวนี้เป็นส่วนของกาแฟเป็นบางสันสวงครับอู้สายบรอยงวิ่งสายกระดังเรือสายน้ำพู้งครับตับ้งขึ้นเป็นเป็นไผ่ครับเป็นไม้ไผ่ เนี่ครับต้องสันสองขันบนครับก็มีที่นั่งมีไฟเป็นข้อสารครับข้อสารมาเอาไฟใส่ข้างในครับโอ้เป็นไอเดียดีครับคือคือสันสองครับบรรยากาศสร้างตรงนี้ร้านจอดรถครับไปพุนกะอำเภอซีงไงครับปันนี้กะ อ้าวพี่บุญมังสารครับกับบุญอาจารย์านีเดี๋ยวพาบง่งตะเวนครับโอ้ดีดีดนั่งองเวนโคสิสลาย กับหัตรงใต้สูงเอาก็ตรงใต้สูงก็อยู่ตยู่ตำแทนโอ้เขอยา้มเนือยปตัรวสสิาเปือยดีหันหัั้นยางละซาวาดเอัเขาด้าโอ้เอยูฟานกีนเขาโอ้ครับว้นู้่ผู้ไรอาจารย์เอกตัวนีนิวายสุดยอดยังแลวดินักเอกใต้สูงนเอกใต้สูงแผ่น ครับอาจารย์เอกมือกองมือกองมิตรภาพครับโบแมนเลือดใจครับเลือดใจไม่มีบวกครับผู้เหน่อยครับเดี๋ยวครัเดี๋ยวครับอาจารย์เอกมีแต่ผมครับฟ้าฟ้าครับบริการนเตียนไหมครับคนตองกับผู้จัดการโอ้โหบริการผมอ่าสายคนันผมครับทีือกันเขาไปส่งของโอ้ส่งของน้องน่อเป็นเนื้อแบบ

มองนั่งนั่งมึงหนุ่มบ่ะ yeah. อัง,งกินกาแฟคุยกันอุปกรณ์มันเอามาติดต่างเครื่องเสียงมองนี้เป็นมีปลาสมครับนี่ครับสมปลาสมเมื่อเปล่าครับนี่ครับแหนมสีค้วง สมปลาตอนเป็นของฝากจากร้านจนนี่มือป่าครับคนจับก็บมีห่อสามสิบห้าบาทใส่กออีสานมองนี้มองส่วนเฮ็ดกับเขาครับอาหารตอนนี้กปรามั่นสาวมสมกรับตรงนี้ห้องนํำครับมี่ห้องลำแส้ห้องลำยิงบรรยากาศดีครับ สวยงามเลยบรรยากาศวันนี้ที่จอนี่ผ่านไปของเรานี่ครับมากับเฮียจังจังเล็ขอดบรรยากาศดีเว้ไม่เฮียจังดีนี่ครับเดี๋ยวพาเบิ่งพญานาคก็ได้ครับเด้อเดี๋ยวกลับมาไม่นี่นี่ครับตรงนีตรงด้านทั้งหนาครับ ทหาก็ไมีปลยไฟครับแสงสว่างตลอดครับยวพาไปิ่ง,ง,ง,งรรพญายนาคครับมองมีเป็นล่านจอดรถครับนี่ซาลานัง่ง พรกควนเจนใจก็มีสวนสัตว์ก็มีรมครับ <c oughs> ตรงนี้ครับพรมามากอระมาสกาสักระปู่พญานาคนาทิบ,บดีสีสุโทโนาคราชครับผมพฤศจิสาห์นี่คือเป็นบัานพรศสิวงสวงครับเจ้าย่านาง พญานาณคนาคินีสรีปทุมมาครับ <c oughs> นี่ครับสวยงามนะครับไนภปพบางเนี่นี่ครับภาพชัดเจนครับสำหรับไปสีบ้ากอะ่ะเอียนเชิญครับทีอ่อำเภอพิบูลมังสาหารครับกมีทีบุซาขอพระองค์พระยานาคก,ก็มีครับ โซีก็มี <c> ่ <oughs> มองมองตงีตัวโซนขายขายอ่าเกี่ยวขนมขอบบุนก็นมีครับเป็นผู้ผลิตผ่านของกลุ่มอำเภอวิบูลย์มังสาหารครับนี่ครับบรรยากาศเงียบ หลายหลายคนดีก็เคยมาหลายคนนะครับนาอแต่บางคนบุทันมากอะเบิ่งครับเบิ่งบรรยากาศเขาเป็นไงกับมีครับเแล้วกังเว้นสิทภาพเเบื่องแต่ตอนนี้กางเคลืนเข้าถ่ายแต่ตรงที่มีแสงสว่างนะครับนาอนี่บรรยากาศดีครับกับกูก็มี <laughs> ามเดินลัดสนามมาเบิงเบิงล้างติดตูมพวงครับอะไรครับเตาแตกเวันไหนอันนั้นขาพับผมกูมีมีผมมีอยู่เสียคือกระรัง ติจิกจุดกับไ่ไกี่จุดครับสี่ที่จุดโอของขาครับโอ้ห้องข้าีก็ได้วะครับน่ครับวเต็มที่เลยโอ้กูมือนีโม่ใมีม่ใมีเ่องเสียงเปิดมอครับเปี่ยนงเออเอ้มย้มเขาเปิดอ่าเขาจัดการเร้าอะไรไม่ขอสถานที่เราดีเพาแปดนร่โอ้ดีเลยครับเปิดแหงก็ได้ ทำทีมนานโดยโกต้องครับตายสูงครับอันสาสิตายแต่มบาอยู่ครับแม่นครับบาอยู่ครับใช่นอนนะครับน้นกับบุษสาวน้นกับบุษสาวบุษสาวเป็นายตัว่าอส่ใจก็ต้องตายสูงโมบีผู้สาวอะไรก็สาธิตบอกบอกครับโมบีครับโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีเสมอครับคนดังนี้ครับนะครับอย่าหอดูไต่คนยังถามหาครับ เราไปนันอยู่เอกโกต้องเราไปน,นอยู่ครับไป,ไป,ไปคับเา <ไป S 1> บ้าหัวอ้ห่า <c oughs> ล่า <c oughs> ลาต,ตามารการยกโอ้อทอดเจลาตอเอนฟารคาหรับมนีอาหารจานเดียวก็มี่ครับองชัดบ่อาหารจานเดียวกัมี่ผติดตัวมแกงคลัดกัมีย่กัมีครับผิดทอดกัมี อาคากับตัวไปครับรสชาติแซ่บอยู่ครับผมเมื่อเมื่อกินแล้วอร่อยเดี๋ยวยางแม่หงเงินเมื่อตัวอากาศไปอย่าพี่หลอกวงนี้นั่งมวงนั่งตัวดีเมวงนี้ส่วนรับประทานนั่งรับประทานอาหารครับกะบหามสูบุรีครับโดยเด็ดขาดเนี่ย โตะนั่งัรับะานอาหารครับกระเดินไปขุนมันก็มีสลา,ราครับตอนนี้บรรยากาศตรงหน้าครับเสียงกบเสียงเขียดบรรยากาศแบบท,ท,ทุงทุงห้ามคือโซ <c oughs> <c oughs> นเล่นมากของจอนี่เมื่อปากครับ ตอนนี้ร้านยังไม่เปิดเทางการนะครับอยู่ระหว่างทดสลองครับระบบต่างหากมีข้อบกพร่องนะครับอะไรผมขอน้อมรับปรับปรุงนะครับจากตอนนี้เมื่อปานนะครับคือกาแฟกา,นะาแฟสดครับสดน้ดำช่บ <laughs> ่ไอจิมอยากกินอย่างแก้วเลยจิจังอากินแลล <laughs> ก,ก้แลลวเลยเพรนไม่ล็อกแดนี้ <laughs> อ่านเปิด <laughs> <laughs> มันใดเนาะตรงมันใดแบบคาผับเนาะโอ้ยมัที่กินทีมมกินดอกนี่กล่องมุ้จอดพี่กมี่โอ้ไมีไฟไฟพร้อมครับไฟไฟก็มีโอ้หรไฟดีดีออกแบบดีครับโอเคครับเจ้าเจ้าเจ้าเก้าเก้าเก้า กินกแฟบลครับ <laughs> อ้โ่กับส้มกแฟเราด้ครับเด้อจออนอันอีครับเดือดใจโอ้เ <laughs> ดินสายส่วนอีเดินสายนะครับน้ะเดินสายเดินสายมือไปใส่ค่บมืออื่น,นโอ้อีหลานครับ อู้ผักเนี่ยพมไปนล้วไม่น่าไปเที่ยวเชียงรายจะไปเที่ยวเชียงรายจังเลยมันลูกไตครับวันไตกับไตใครับสูตรจุดพูดับมาเลเซียอู้มาเลเซียผมครับบตงครับเบตรงอู้จมวนคน้องๆบ้าะดังเดชาเอารถยนตครับไปไกลกระบะกระบะ้ากระบะบอกครับอู้จมวนปักไตจมวนจมวนแบบตื่นเต้นนะครับ เ,เ,เด็กก็หิ้วขา้าวเสาเด็กกินข้าวเสาจ้วงก่นเด็กเองวงแรกเาวงแรงอือเดือเตืนไรพวกกานั่งกินเนาะพวกกานั่งกินอัส็มาตัภัสีมาจังหวัดอุบลครับกับเรืรองมาแวะครับที่พื้นที่โปสเตอของจนนี่เมื่อปล่าครับแเดนมาร์กคับยูบัน บมันน่ากเกลียดครับตบับุลระวีอำเภอพิบูลมังสาหารครับจ,บนบนจังหวัดอุบลราชธานีครับแล้วสุดท้ายเบิ่งกำเนินให้เบิ่งเอาคลิปนี้เอาไวปสัมมนาับหนอเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับที่ช่องยูทูปสายอันชาวชาแนลและก็ช่องยูทูปสายอัญชงสวัสดีครับเจอกันคลิปใหม่ครับจัว